สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับอีกเจ๊แดงอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้วันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดวันอาทิตย์ฮะท่านผู้ชมมื้อนี้วันใดลืมมื้อลืมวันแล้วค่ะอ่าลืมวันแล้ววันนี้วันที่สามสิบพรุ่งนี้เลขออกบ่ออกวันจันทร์บ่เอ้ามื้อนี้ก็ได้ตัวเลขมาฝากน่าสิจากคุณเจ๊หมวยกทมเนาะเจ๊หมวยกทมเพิ่นก็ลงคลิปไปให้แล้วลงคลิปไปแล้วค่ะงวดนี้สามสามตัวบนเพิ่นให้มาสามตัวบนลอกนี้งวดก่อนเพิ่นบอกว่าพลาดไปค่ะกลับกันบ่ฮะเออลางเทียมันคือบ่กลับลางเทียคือกลับลอกนี้งวดก่อนพลาดไปก็บ่ได้ให้ซื้อทั้งเบิดค่ะเพิ่นไว้ให้แนมว่าลอกนี้บ่พลาดจักเที่ยแต่งวดที่แล้วพลาดไปเนาะค่ะเนาะวันนี้งวดนี้เพิ่นให้ตัวนี้ข้างบนหนึ่งสี่หนึ่งหกข้างล่างเจ็ดสองแปดสองเจ๊หมวยกทมน่ะโด่งดังอยู่ในกลุ่มเจ๊แดงค่ะโด่งดังในกลุ่มเจ๊แดงเพราะว่าให้มาดังฮานอยกับลาวลาวนี่งวดวังหันเข้าสองสี่ไม่ถูกกันเลยสักเจ้านะแต่เจ๊หมวยกทมนี่เข้าดีคือกันกับสุดใจพารวยค่ะผู้ใดสิเข้ากลุ่มสุดใจพารวยก็เข้าไปเพราะว่าอันเพิ่นก็ว่างลงนี่คือกันเจ๊แดงแซ่มาว่างลงให้สุดใจพารวยคือกันได้เฮกันอยู่ค่ะเนาะของเจ๊หมวยกทมโด่งดังในกลุ่มเจ๊แดงกลุ่มเจ๊แดงก็มีอยู่สี่กลุ่มของสุดใจพารวยอีกของเดือนสกาวอีกแชร์ลงให้ไปค่ะเจ๊หมวยกทมแชร์ลงให้ทุกกลุ่มเป็นที่โด่งดังเนาะค่ะเลขลาวถูกบ่อยค่ะแต่ฮานอยเพิ่นบ่ได้ลงเนาะลงแต่เลขลาวบัดนี้เลขใหญ่ก็เลยนำมาเสนองวดก่อนบ่เข้าค่ะเนาะงวดก่อนบ่เข้าผิดกันหลายงวดนี้จะเข้าบ่นี่ค่ะก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหกข้างบนเจ็ดสองเจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดสองแปดสองสิเข้าบ่โค้งสุดท้ายเขาว่าเจ้าเลขไม่น่าจะมาดอกจากคุณสกุลจันทร์น่ะคุณสกุลจันทร์คนเดียวกับคุณเอกชัยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะอ่ะกะเพิ่นกะเปลี่ยนชื่อเพราะว่าเพิ่นมีสองสูตรสูตรหนึ่งของคุณเอกชัยสูตรหนึ่งของคนสกุลจันทร์ค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลยเพิ่นก็เลยได้แนวทางมาฝากที่เจ้ารับกินน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ของเพิ่นเนาะเพิ่นได้ต่อมาจากเจ๊เข็มพรที่นี่ดังค่ะดังเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อของคุณเจ๊เข็มพรก็เลยมาในนามว่าเลขดับ นะดับสองหรือว่าเลขไม่น่าลงทุนเพิ่นให้เอ่ยประมาณนั้นล่ะบ่ได้ว่าเลขดับก็ว่าเลขที่ไม่น่าลงทุนเอ่อจากคนสกุลจันทร์ซึ่งมันผิดกันกับสูตรของเพิ่นสูตรของเพิ่นได้มาจังซี่จังซี่แต่ว่าทางในเขารับกินนะเขารับกินแต่ว่าพูดไม่ได้เขาให้ว่าเลขดับหรือว่าเลขไม่มี เลขไม่น่าลงทุนเลขไม่น่ามาประมาณนี้ล่ะ มันดังแล้วมันดังเข้าหูเขาเขาฟังอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยบ่ให้เอ่ยว่าเจ้ารับกินเข้าใจตรงกันเนาะเจ๊แดงก็บอกหลายครั้งแล้ว ขอให้เป็นเลขดับหรือว่าขอให้เป็นเลขไม่น่าจะมาเนาะค่ะ สำหรับคนสกุลจันทร์บอกมาเอ๊ะให้สองเก้าเป็นหยังจังเงินดับสองซั่น อันนั้นมันเจ้ารับกินสองค่ะมันไม่เกี่ยวกับคนที่ทำสูตรหวยเข้าใจเด้อค่ะเด้อ เนาะ แต่ว่าก็บ่เข้าใจคือกันเฮาเบิ่งก็สิบ่เข้าใจกันเฮาบ่ฟังเนาะถ้าฟังเจ๊แดงชัดๆทุกคำนี่จะรู้เลยเจ๊แดงก็กระซิบบอกอยู่คนที่ฟังเข้าใจก็เข้าใจตามนั้นเจ๊แดงเอ่อสำหรับคนปึกกับปึกอยู่คือกันน่ะ ที่ที่บ่หยัง คือฟังบ่อันนั้นเนาะ คือฟังบ่อันชัดแจ้งคือทำงานไปนำฟังไปนำหรือฟังลอยๆจังซี่ท่านจะไม่เข้าใจเนาะต้องตั้งใจฟังถึงจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะ อืม บัดนี้สามตัวบนของคุณเจ๊หมวยให้มางวดนี้จับตามองค่ะเพราะว่า เลขเพิ่นก็โด่งดังบัดนี้สุดใจพารวยเพิ่นก็ให้ สอง ตัวบนล่างของของรัฐบาลได้เพิ่นทำฮานอยเข้าบ่อย รัฐบาลเฮ็ดให้มาให้เจ๊แดงดู อ่าก็ตามได้ในสุดใจพารวยที่เจ๊แดงลงคลิปไปแล้วเนาะงวดหน้าก็สินะตามให้อีกค่ะงวดหน้าก็สิตามให้อีกสำหรับเจ๊หมวยกทมเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเดี๋ยวเจ๊แดงพาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะเนาะ หวยแม่สว่างซื้อกันหรือยังค่ะ เลขดังเลขอั้นนะตอนนี้ก็คงน่าจะเป็น ตัวใดล่ะเจ๊แดงบ่การันตีเก้าห้าเก้าหกนี่ล่ะเนาะ ค่ะ คุณแม่กัลยาก็ลงให้แล้วนะคะ เสี้ยนหนองคายก็ลงให้แล้วคนพ้นพิสัย ก็ค่อยติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ก็ได้มาจากเสี้ยนต่างๆมานำเสนอแล้วค่ะงวดนี้รู้สึกว่าเก้าจะมาแห้งค่ะ เก้ามาแรงแต่เจ้าไม่รับกินเก้าไม่เลขไม่ดับเก้าเนาะค่ะเนาะ แต่ไป สองแต่ไปดับสองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสองก็มาแรงงวดนี้นะสามตัวบนเจ๊หมวยกทมเนาะ สามตัวบน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรคือในหน้าจอค่ะครีมก็โปรอยู่ที่พันหนึ่งร้อยหมดเขตเมษายนนี้เท่านั้นหมดเขตสงกรานต์นี้เท่านั้นเนาะ สามตัวบน ค่ะเจ๊หมวยกทมก็อยู่ที่ เจ็ด หกหนึ่ง สอง หนึ่ง หก แล้วก็ เจ็ด หก สาม ค่ะ กันกันค่ะ ตัวกันก็คือ ตัวกันก็สอง หก แปด สอง หก เก้าค่ะ นะคะ มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ตัวกัน ค่ะ เจ๊หมวยก็ให้มาแบบนี้เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ค่ะ ค่ะ เจ๊หมวยกทมนะคะ เจ็ดหกหนึ่ง สองหนึ่งหก เจ็ดหกสาม กันสองหกแปด กันสองหกเก้าค่ะ สองมากสองสี่อยู่หลักร้อยค่ะ โอ้โห สองหกแปด สองหกเก้า ตัดสินใจว่าต้องมาเก่านะ บ่หนึ่งมาบ่หกมากะ จะมาเก่าประมาณนี้ล่ะ เนาะค่ะ นี่คืองวดก่อนของเราค่ะ บนวิ่งหนึ่งนะ ล่างวิ่งสองนะคะ บน หนึ่ง ล่าง สอง ค่ะ นะคะ ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดนี้บ่ถูกงวดนี้สิไปถูกงวดใด ใจให้แล้วเจ๊แดงนะ งวดก่อนเสียหนักคือกันค่ะ งวดนี้ซื้อเบาๆค่ะบ่ได้ซื้อหนัก เบาๆได้เลยค่ะ เนาะ เอาเบาๆค่ะงวดนี้ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ใน คลิปหน้าเจอกันใน หน่วยบน หลักหน่วยบน หลักหน่วยล่างค่ะ งวดหน้าคลิปหน้าค่ะหลักหน่วยบนหลัก หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างเอา เอาท่านผู้ชมสิมาตัวใดหลักหน่วยตัวเดียวล่างค่ะ นะคะจากคนตระกูลแสนสุข ค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนสั่งซื้อครีมมาค่ะตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรีบซื้อเลยไวมันจะ ครบกำหนดสงกรานต์นี้เท่านั้นนะคะสงกรานต์นี้เท่านั้น ค่ะหมดล็อตนี้เท่านั้นนะคะใกล้จะหมดเล็ดเลย หมดเล็ดหมดล็อต ความเว้า ขอโทษค่ะท่านผู้ชม ฟ้าวหลาย สิบสอง ออยพัดเป็นสินค้าขายดีค่ะ ตาฝ้าตาฟางตา ตาเห่าเบอเบอฟ้าฟ้าฟางฟางน่ะ กินได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบาหวานขึ้นตาก็กินได้ ป้องกันเบาหวานขึ้นตาด้วยแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูก ปวดเกาลดบวมของเกาได้ผล เพราะว่าคนที่บ้านเจ๊แดงน่ะ เป็นเกานี่ ปวดกระดูกนี่ บวมบวมเนี่ยก็ลดค่ะท่านผู้ชมบวมที่ขาบวมที่มือน่ะ เกาเพิ่นจะลดเลยนะเห็นผลกับเจ๊แดงนี่ล่ะ ที่ให้ญาติกินเนาะค่ะท่านผู้ชม แคลเซียมแคแม็ก สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะกล่องใดนี่สามกล่อง ซื้อสามกล่อง สี่ร้อยห้าสิบอ่า นะคะ ลดราคาโปรคือกันกับครีมค่ะ เอา ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับสามตัวบนเจ๊หมวยกทมค่ะ เจ็ดหกหนึ่ง สองหนึ่งหก เจ็ดหกสามค่ะ กัน สองหกแปด สองหกเก้าค่ะ บนหนึ่งค่ะ ล่างสองค่ะเนาะ หาตัวใส่เอานะคะ เดี๋ยวเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงคลิปหน่วยบนหน่วยล่างตัวเดียวเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเจ๊แดงจนจบ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านรวยๆนะ ถ้าดูเจ๊แดงจบไปละค่ะ สวัสดีค่ะ